กรุงเทพมหานคร เมืองใหญ่ที่เป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจและความเจริญในด้านต่างๆ สืบเนื่องมาจากการพัฒนาระบบเศรษฐกิจที่เดินหน้าไปอย่างรวดเร็ว เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้มีการอพยพเคลื่อนย้ายของประชากรเข้าสู่เมืองหลวงเพื่อประกอบอาชีพ ความหนาแน่นของประชากรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เมืองหลวงแห่งนี้ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆนานาประการ เช่น การจราจรติดขัด ปัญหาอาชญากรรม ปัญหาความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมือง ปัญหาด้านสาธารณูปโภค ฝุ่นละอองและควันพิษ ปัญหาขยะมูลฝอย ซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นภารกิจของกรุงเทพมหานครที่ต้องดำเนินการแก้ไขอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้ผลอย่างยั่งยืน การประสานความร่วมมือระหว่างสำนักเทศกิจและกรุงเทพมหานคร เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนั้น อาจยังไม่พอเพียง และข้อมูลหรือการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างฉับไว จึงต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชน โดยการเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการการดำเนินงาน ประชาชนส่วนใหญ่ล้วนต้องการได้รับความดูแลด้านความปลอดภัย และต้องการเห็นบ้านเมืองมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สำนักเทศกิจ หน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบยุทธศาสตร์ที่สี่ในการพัฒนาเมืองให้เป็นมหานครแห่งคุณภาพชีวิตที่ดี และมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม จึงจัดโครงการดีๆขึ้นเพื่อประชาชน
สำหรับวิธีการปฏิบัติงานตามโครงการเนี่ยในเริ่มต้นเนี่ยเราจะเอาเจ้าหน้าที่ผู้ที่จะเข้ามาเป็นอาสาสมัครพิทักษ์คนเมืองมาทำการฝึกอบรมโดยให้หน่วยงานผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการจัด บำเพ็ญประโยชน์ทางสังคมคือหน่วยงานของสถานีวิทยุจสร้อยและสถานีวิทยุสพเก้าหนึ่งมาทำการฝึกอบรมสมาชิกในเครือข่ายหลังจากที่สมาชิกได้ทำการฝึกอบรมเสร็จ การปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกการปฏิบัติงานก็จะ เหมือนกับการที่เราไปประกอบอาชีพธรรมดาทั่วไปเมื่อพบเห็นสิ่งที่ไม่เป็นระเบียบของบ้านเมืองอย่างเช่นฝาท่อระบายน้ำชำรุดต้นไม้หักหรือว่าอุบัติเหตุในพื้นที่ ผู้ที่เป็นอาสาสมัครพิทักษ์คนเมืองก็จะทำการโทรศัพท์เข้าไปแจ้งที่ศูนย์เครือข่ายของตนตนเองและศูนย์เครือข่ายก็จะได้ แจ้งมาทางหน่วยงานของกรุงเทพมหานคร คือศูนย์อมรินทร์นะครับซึ่งเป็นศูนย์วิทยุที่ควบคุมการปฏิบัติงานของกรุงเทพมหานครหลังจากนั้นศูนย์อมรินทร์ก็จะได้ทำการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขต่อไปก็อยากจะเชิญชวนนะครับสำหรับทุกท่านที่ เป็นอาสาสมัครพิทักษ์คนเมืองอยู่แล้วหรือว่าไม่ได้เป็นก็ก็ตามนะครับเมื่อท่านพบเห็นสิ่งที่ไม่เป็นระเบียบต่างๆเนี่ยท่านสามารถโทรเข้ามาแจ้งกับกรุงเทพมหานครได้นะครับโดยใช้เบอร์โทรศัพท์หนึ่งห้าห้าห้านะครับทางกรุงเทพมหานครก็จะได้รีบดำเนินการแก้ไขนะครับให้เป็นที่เรียบร้อยต่อไปนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านพี่น้องประชาชนไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับ
เครือข่ายการดำเนินงานที่มีการเชื่อมโยงทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่เข้าร่วมกว่า สิบห้า เครือข่าย ทำให้เราได้ตัวชี้วัดที่แน่นอนแล้วว่า ประชาชนมีความสนใจให้ความร่วมมือกับการประสานงานในหน้าที่ที่จะช่วยกันดูแลบ้านเมือง ซึ่งก็เท่ากับว่าประชาชนมีโอกาสดูแลซึ่งกันและกันผ่านเครือข่ายสำนักเทศกิจที่ได้จัดขึ้น
สถานีวิทยุจสร้อยนะคะรายงานข่าวสารและการจราจรและนอกเหนือจากนี้ยังมีโอกาสได้รับแจ้งเรื่องราวจากประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในหลากหลายรูปแบบความปลอดภัยทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะคะ โดยทางจสร้อยเองได้มีโอกาสร่วมกับทางสำนักเทศกิจของกรุงเทพมหานครนะคะที่ได้จัดโครงการอาสาสมัครพิทักษ์คนเมืองขึ้น จุดนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นความฝันของเราเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงให้ประชาชนที่เขาได้ทราบบทบาทได้ทราบภาระหน้าที่ของตนเองนะคะ รู้วิธีที่จะสังเกตรู้วิธีเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของตนเองแล้วก็คนที่เรารัก เผื่อแผ่ไปถึงคนในสังคมนะคะ เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นสามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้ช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็ช่วยช่วยเหลือสังคมได้ สำหรับประชาชนเองนะคะนอกเหนือจากอาสาสมัครพิทักษ์คนเมืองที่ฉันเชื่อว่าหลายๆคนเวลาที่เกิดเหตุขึ้นเราจะมองหาความช่วยเหลือสิ่งหนึ่งก็คือเราต้องเรียนรู้ที่จะช่วยตนเองอย่างถูกต้องถูกวิธีนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะมีกิจกรรมหลากหลายของทางกรุงเทพมหานครนะคะที่จะเผยแพร่ให้กับประชาชนอีกส่วนหนึ่งต้องรู้วิธีการที่จะขอความช่วยเหลือนะคะคุณอาจจะ โทรไปที่หมายเลขหนึ่งห้าห้าห้า ซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็จะช่วยเหลือคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกับที่จสร้อยหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดนะคะคุณสามารถที่จะโทรเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันและอีกหมายเลขหนึ่งก็คือดอกจันหนึ่งแปดศูนย์แปดเราก็ยินดีที่จะช่วยประสานงานทุกเรื่องที่คุณขอเข้ามาค่ะ
รถสองเปลี่ยน
วสิบสามผู้แจ้งศูนย์แปดห้า
มาเลนจากเทศกิจแปดหนึ่งหนึ่งวสองเปลี่ยน
และเพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายการทำงานของศูนย์วิทยุทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ในการดูแลทรัพย์สินของประชาชน ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมือง เพื่อสร้างเครือข่ายการคุ้มครองที่เข้มแข็งให้ได้รับสิทธิ์และช่วยเหลืออย่างเป็นธรรม เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลสังคม พัฒนากรุงเทพมหานคร ให้เป็นเมืองน่าอยู่ เพื่อยกระดับมาตรฐานการประกอบอาชีพรถรับจ้างสาธารณะให้เป็นที่ยอมรับของสังคม เพื่อเมืองกรุงเทพมหานคร เพื่อชีวิตที่ดี เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนและถาวร สำนักเทศกิจ หน้าที่เพื่อพิทักษ์